สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู ลำไยคริสตัล สีม่วงครับผม เรามาชิมลำไยคริสตัลสีม่วงกัน ว่ารสชาติมันเป็นยังไง รสชาติอร่อยมาดูเนื้อข้างในครับผม นี่คือเนื้อของลำไยคริสตัลสีม่วง นี่ครับ เนื้อเยอะ หวานกรอบครับผมลำไยคริสตัลสีม่วง นี่ครับ นี่เนื้อนะครับ นี่นะครับ มีเมล็ดข้างในด้วย เมล็ดข้างในสามารถเพาะได้ ถึงจะเพาะเมล็ดก็ การปลูกก็ไม่เกิน3 ปีครับออกลูก มีลูกครับผมนี่ครับ ลำไยคริสตัลสีม่วงของสวนเส้นทางพอเพียงครับ บ้านกระโสม นี่นะครับ กรอบอร่อยหวาน นะครับ พิกัดบ้านกระโสมครับอำเภอทุ่งสง ก็ ถ้าใครจะมา ชิมนะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีให้ชิมอยู่ อีกประมาณ2 ต้นครับตอนนี้ยังสุกไม่หมดที่ครับผม เริ่มสุกอยู่ต้นหนึ่งใกล้จะหมดแล้ว ปีนี้ก็ ติดลูก เยอะพอใช้ได้ครับ แต่ว่ายังไม่มีขายนะครับ ผลยังไม่มีขายครับมีให้ชิมอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจจะมาชิมลำไยคริสตัลสีม่วงและสีเหลืองนะครับ ของสวนเส้นทางพอเพียงครับเข้ามาได้เลยนะครับผมเข้ามาชิมได้เลยช่วงนี้ อีกประมาณ1 อาทิตย์ครับผมจะหมดแล้วครับ โอเคนะครับ นี่ครับโอเคนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ